ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่Geek ครับ
กี้ครับ
ผมเอกครับ
ผมพัดครับ
ครับวันนี้เราจะมารีวิวคีย์บอร์ดเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นยี่ห้อ
อืม
Keychron รุ่น
K1
ครับผมไม่ใช่ชกมวยนะครับ
อ่ะ
ไม่ใช่ เค ไนน์ ด้วยที่เป็นหมา
ไม่ใช่เค ไนน์ ที่เป็นหมาใช่
อืมครับผมตัวเนี้ยคือเป็นสปอนเซอร์รีวิวแต่ไม่ใช่บริษัทอะไรส่งมาให้เราเป็นผู้ชมทางบ้านเป็นแฟนคลับของเราส่งมาให้เรา
เออ ครับ สุดยอดมาก
ใจดีมากขอบคุณมาก
ใจดีมาก แต่เราเอ่ยชื่อเขาไม่ได้ครับ
อยากจะเอ่ยชื่อขอบคุณมากเลยแต่ว่า
แต่เอ่ยไม่ได้ เพราะเขาขอมา เหตุผลที่เขาบอกไม่ให้บอกเพราะว่า
เขากลัวคุณภรรยาจะด่าครับ
กูภรรยาจะว่าซื้อของแพง
ใช่
ตอนแรกผมเฮ้ยเหตุผลนี่เอาจริงเหรอ
เออ
เหตุผลแบบอำปะวะเอาจริง
ครับผม
เขาย้ำมาเลย
เขาย้ำมาเลยว่า
ผมก็เลยรู้สึกไงรู้ป่ะ
เออ
ไม่ใช่กูคนเดียวที่เป็นแบบนี้ คือภรรยาคนอื่นเขาก็เป็นเหมือนภรรยากูเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> อะไร
คือถ้าซื้ออะไรแพงๆเราก็จะเกรงใจเกรงใจภรรยาอะไรอย่างนี้
เขาเป็นห่วงอย่าอย่า
เป็นห่วงเป็นห่วงฐานะการเงิน
เอออย่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายครับผม
ประมาณนั้น
ก็ผมให้ชื่อย่อแล้วกัน
อ่า
คุณวอ
คุณบอก
ก็ขอบคุณมากครับคุณวอที่ส่งของมาให้เรารีวิวแบบนี้
รีวิว ครับ เราก็จะไม่เกรงใจ
ขอบคุณมาก
เราก็จะรีวิวไปตามตรงเหมือนสไตล์เราเหมือนเดิม
ใช่ไม่ว่าคลิปสปอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นคลิปสปอนเซอร์หรือไม่สปอนเซอร์ก็ตามเรารีวิวตรงๆพูดทั้งข้อดีและข้อเสีย
แน่นอน อืม ครับผม
ทุกครั้งเราบอกงี้
อ่า
ครับผมอ่ะก่อนไป
Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วย
ฝากไว้ด้วยครับ
อย่าลืมหลังจากกดกระดิ่งมีปุ่มจอยแล้วเนี่ย
ครับผม
จอยเราด้วยครับ สนับสนุนช่องเรานะครับ แล้วก็ตามโซเชียลด้านล่าง
อืม
พร้อมกับเว็บไซต์ครับคุณเอก
kuhugeek dot com ครับก็ kuhugwk geek dot com ครับก็เป็นเว็บไซต์ที่รวมสิ่งที่เรารีวิวไว้แล้วแล้วก็มีร้านที่เราแนะนำร้านที่เราซื้อของนั้นมาจริงๆเพื่อที่คุณจะได้หาซื้อของง่ายๆบางทีหาซื้อลำบากซื้อที่ไหนหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ไปดูได้ครับในเว็บไซต์ของเราฝากด้วยครับ
ครับ
ย้ำเรื่องจอยทีนึง
ครับ
ก็เป็นวิธีการ support เราโดยตรงผมว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะ support เราแล้วถ้าคุณชอบสไตล์การรีวิวของเราตรงๆไม่
อืม ครับ อืม
bias ละเอียดวิทยาศาสตร์ฝากสนับสนุนด้วย
คุยกันสบายๆแบบเพื่อนกันเนี่ย
ใช่ฝากสนับสนุนเราด้วยแล้วกันเราจะได้มีกำลังทรัพย์ในการซื้อของที่แพงขึ้นซื้อของมากขึ้นมารีวิวให้คุณดู
ครับ ต่อไป
ครับอ่ะ
อ่ะ
K1
K1 ครับ นี่ครับ รีวิวไอ้พาทัวร์ครับ
พาทัวร์
หน้าตาเป็นแบบนี้
ครับ
ตัวนี้มันเป็นแบบ จริงๆ รุ่น K1 มีสองรุ่น
ครับ
มีแบบ แปดสิบเจ็ด ปุ่มกับ หนึ่งร้อยสี่ ปุ่ม
ครับ
อันนี้คือ หนึ่งร้อยสี่ ปุ่มคือ full size เลย
อืม
มีปุ่มนำผง numpad แต่ถ้าอีกรุ่นหนึ่ง
อืม
แปดสิบเจ็ด ปุ่มก็คือจะจะตัดจากตรงนี้ออกไป
อืม
ไม่มี numpad นั่นเอง
ไม่มี numpad ส่วนนี้เนาะแค่นี้อ่ะ
ราคาก็จะต่างกันไปด้วย
ต่างกันเท่าไหร่ครับ
ตัวเต็มที่คุณคุณบอส่งมาให้เนี่ย
ครับ
สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท
ครับฟังไปครับเวียงคุณวอเอาไม่ใช่
มึงมึงจะไปย้ำเขาอีก ตัดออกไปเหลือ สี่พันเก้าสิบ บาท
<laughs> ครับผม
ประมาณนั้น นี่ full size นะ แต่จริงๆถ้าไม่เห็นภาพเราเทียบกับ Anpo ที่เราเคยมี
อ่ะ
ที่เราเคยรีวิว
ครับผมใครใครไม่เคยดู
อ่ะ
Anpo ที่เรารีวิวก็ไปดูได้คลิปคลิปเราอ่ะ
ไปดูได้ Anpo นี่จริงๆมันมันน้อยกว่า แปดสิบเจ็ด ปุ่มอีกมั้งเนี่ย
ครับผม
เนี่ยน้อยลูกศรยังไม่มีเลยอ่ะ มีแต่ปุ่มไอ้นี่อย่างเดียวเลย
เออมันประมาณแค่นี้เองเนาะอืมแต่ความหนา
เออ ความหนาครับ
ทั้งคู่เนี่ยเป็น Mechanical Keyboard นะครับ
ครับแต่ Anpo เนี่ยมันจะหนา
แต่ว่า
ด้านนี้มันดูหนาเพราะว่ามันยก มันมี step ยกของมันเนี่ย
ใช่
มี taper ยกนะ
แต่ตัวโอ้โหตัวนี้
ยกยากนะ มันบาง
จะบาง
มันเบนๆน่ะ
ผมอาจอาจจะเบลอร์แต่คือมันแบนไม่ได้มี
อืมเบลอ
taper นะครับ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นฮะ
อ่า แล้วก็คือปุ่มเนี่ย
อืม
พูดไปเลยแล้วกันคุณบาสก็คือมันเป็นเป็นปุ่มแบบ
ครับ เป็น low profile
low profile
เออ ก็คือ
ก็คือ ผมเรียกแล้วกันว่าลอยตัว
อืม
เป็นปุ่มบางๆ
โครงต่ำว่าเขาเรียกโครงต่ำมั้งน่าจะไม่ผิด
เป็น เป็นปุ่มบางๆลอยอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้เป็นปุ่มแบบเต็มๆอย่างอย่าง Anpo เงี้ยอันนี้เออ
อืม ไม่ได้เป็น full size ปุ่มเออนี่ปุ่มแบบปุ่ม ปุ่มเลยนะจ๊ะ
ครับผม
เออ
ชอบมากโอ้โหพรีเมียมสุดๆครับผม
เท่อะมันดูแบบมินิมอล ดูแบบอะไรเงี้ย ให้เทียบดูกับอีกอันนึงขำๆให้ดูเล่นๆ
ครับ อืม
ที่ผมใช้อยู่ Logitech Logitech
Logitech ครับ
เค สามแปดศูนย์ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ Mechanical Keyboard นะ อันนี้เป็น
ครับ
เป็นคีย์บอร์ดปกติ คีย์บอร์ดแบบปุ่มยางอ่ะ
อืม
ก็จะบางๆ
บาง
แล้วก็สั้นๆ พกง่าย พกสะดวก อะไรเงี้ยนะ
ๆอืม
อ่า ประมาณนั้นให้ดู
ครับผมอ่ะ
เทียบไซส์
กลับมาที่ K1 ของเราพาทัวร์ต่ออ่ะ
เค วันครับ ตัวนี้ตัว ตัววัสดุตัวฐานมันเนี่ย เป็นโลหะอลูมิเนียมอลลอยแข็งแรง
อ่ะ
firm มาก สีอย่างที่เห็นนี่มันเทาๆดำๆคุมโทนน่ะ
อืม
ดูแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ดู look แบบหรูๆเรียบๆ
ครับผม
แล้วก็
สวยอ่ะสวย
สวยใช่ไหมฮะ
ย้ำอีกแล้วอ่ะ
พลิกมาดูด้านนี้ก็จะมีปุ่ม ยู เอส บี ซี เอาไว้สำหรับเสียบชาร์จหรือ
อันนี้ครับอ่ะ
เออ หรือ หรือใช้แบบ ใช้แบบมีสายได้เขาจะมีสาย
ครับผม
ยู เอส บี ซี มาให้ เป็นสายถักด้วยนะ
ใช้ได้ทั้งเสียบสายและใช้ได้ทั้งบลูทูธ
บลูทูธใช่
อ่ะ
อย่างที่จะพูดต่อไปคือจะมีปุ่มสำหรับปรับโหมด มันใช้ได้ทั้ง Android Windows Mac iOS
ครับ
โดยจะมีปุ่มสำหรับเลือกก็คือมีปุ่มหนึ่งอ่ะ พอเลือกไปปุ๊บมันก็จะเป็น Windows กับ Android
ครับ
ต้องเลื่อนปุ่มนี้ เลื่อนอีกปุ่มหนึ่งจะเป็น
อืม
Mac กับ iOS แล้วก็มีปุ่มสำหรับที่บอกว่าใช้บลูทูธได้อะ มันต้องมาปรับใช่ไหม
อืม
ปรับไอ้ปุ่มนี้มันมีอยู่สามตำแหน่ง
อืม
คือปรับไปคือเลือกบลูทูธ
อืม
ปิด หรือใช้สาย
อืม
แต่จริงๆผมว่าทำไมไม่ทำแค่สองตำแหน่งก็พอ
ครับผม จริงผมเห็นด้วย
คือเปิดบลูทูธกับปิดบลูทูธ
อืม
ก็ ก็พอแล้วป่ะ
ปุ่มเยอะเกินไป
เออ งง แล้วเลื่อนยากด้วยนะ เลื่อนแล้วมัน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปรีวิวใจเย็นครับ
อ่ะครับครับ
อันนี้พาทัวร์ก่อนอ่ะ
ของมันขึ้นของมันขึ้นนิดนึง อีกปุ่มหนึ่งปุ่มส้มๆเนี่ย อันเนี้ย เป็นปุ่มแบบว่าไว้ปรับ ปรับไฟอ่ะ เนี่ย
ปรับสีไฟปรับ
ปรับ ปรับเอฟเฟกต์ไฟ
pattern ไฟเออ
เออเอฟเฟกต์ไฟเนี่ย
ผมชอบมากเลยเอาง่ายๆตรงนี้ไม่ต้องไปใช้ซอฟต์แวร์ไม่ต้องอะไร
ง่ายๆอืม
ตัวนี้สามารถเปลี่ยนปุ่มได้ด้วย
แน่นอนแหละ
จริงๆแล้วไอ้ตรงไฟตรงนี้ที่เป็นสีส้มหรือว่าตรง Escape ตรงนี้ที่เป็นสีส้มก็คือเป็น option จริงๆมันก็จะมีตัว
อืม
สีเทาธรรมดาของมันเหมือนกันคุณสามารถเปลี่ยนได้
โอเค
ก็ได้ใช้เครื่องมือ tool ของเขาอันนี้อะไรเงี้ยใช่ก็
ในการเปลี่ยน อืม เนี่ย
ง่ายๆก็ดึงออกมา
ก็เกี่ยวเข้าไปแล้วดึง
ครับ
ออกนอกเฟรมไปเลยทีเดียว ก็เอาหน่อยมาเสียบแค่นี้ แล้วเขาก็จะมีปุ่ม
ใช่
Windows กับปุ่ม alternate มาให้ด้วย เนี่ย ไม่รู้จะมองเห็นป่ะนะ
อืม
เนี่ยปุ่ม Windows ปุ่ม alternate คือในว่าถ้าเราไปใช้โหมด Windows เนี่ย เราควรจะเปลี่ยนปุ่ม Option เนี่ยเป็นเป็นเลขเป็น Windows เปลี่ยน Command เป็น alternate อะไรเงี้ย
ครับ
เออ
ก็คือตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือเอ่อ Windows หรือว่า Mac เนี่ยคือมันจะเรียกคนละอย่างกัน
อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าคุณสลับเครื่องกันคุณอาจจะงงได้อืมประมาณนั้น
อืม ก็เลยให้เปลี่ยน แต่ว่าถ้าเกิดใครมีสองระบบสามระบบเป็นมีสองระบบเนี่ย
ครับ
จะมาคอยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไหม
ไม่
ไม่ ผมก็ไม่เข้าใจทำไมเขาไม่สกรีนทั้ง
สบาย
Windows ทั้ง Option ไปในปุ่มเดียวกันไปเลย
อ่ะ สาธิตการใช้งานนะคุณพัด
อันดับแรกผมจะสอนวิธีต่อบลูทูธก่อน
อ่า
กดปุ่มฟังก์ชัน สมมุติว่าตอนนี้บลูทูธมันต่อได้สาม
ครับผม
อุปกรณ์ ก็คือหนึ่ง สอง สาม
อืม
ผมสาธิตที่เลขสามแล้วกัน เพราะหนึ่งกับสองผมใช้อยู่ ก็คือให้กดปุ่มฟังก์ชันนี้แล้วก็ปุ่มปุ่มเลขสามค้างไว้
อืม สังสังเกตไฟดวงนี้
ไฟมันจะกระพริบแบบนี้ จะไฟบลูทูธสีฟ้าจะกระพริบแบบนี้ก็คืออยู่โหมด
อ่า
pairing แล้ว
ครับ
ก็ไป pair ไปอะไรเงี้ย
อันนี้คือเครื่องที่สามใช่ไหมที่แพ้
ใช่ใช่แต่ถ้าเราจะเลือกกลับมาเครื่องแรกแล้วก็แค่กดฟังก์ชันแล้วกดเลขหนึ่ง
ได้ได้ อืม
ปุ๊บเนี่ย ต่อเสร็จแล้วเนี่ย
ต่อละ มันจะกระพริบกระพริบกระพริบพอต่อเสร็จมันจะหยุด
เร็วมาก อืม หยุดแล้วก็แล้วก็ดับไป
ครับผม
ต่อเร็วมาก
อ่ะ ต่อไป
อันนี้อันต่อไปเมื่อกี้เราพูดไปแล้วแหละ เปลี่ยนเอฟเฟกต์ไฟเนี่ย ตอนนี้เรา
เปลี่ยนให้ดู
เปลี่ยนให้ดูว่ามันมีหลายแบบมาก คุณเอกกดไหม
มันจะมีสาม สามแบบใหญ่ๆ
มือผมบังว่ะ
อ่า มันจะมีสามแบบใหญ่ๆ
เออ
แบบนึงเนี่ยคือ Dynamic
อืม
Dynamic อ่ะ คือเป็น เป็นแบบเนี้ยแหละ คือมันจะเปลี่ยนไปของมันซึ่งเวลาเรากดอ่ะ
อืม
จะไม่มีอะไร
อืม คือ คือ
การกดไม่มีผล
ปุ่มที่เรากดไม่มีผลกับ กับไฟ มันก็โชว์มันไปอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้ก็เป็น Dynamic เปลี่ยน Dynamic ไปเรื่อยๆ
เป็น pattern ของมัน
อันนี้คือปิด
ไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิด มันเป็นแบบ แบบมีผลกับปุ่ม
อ่ะ โอเค
อืม
ใช่ อันนี้คือเป็นแบบว่าเวลาเรากดแล้วมัน มันถึงจะเป็น
มีเอฟเฟกต์ขึ้นมา
มีเอฟเฟกต์ไฟขึ้นมา
เออ มันก็จะมีหลายแบบเหมือนกันเนี่ย เนี่ยนะ
อ่า
อันนี้ อันนี้ไม่มีผลแล้ว
อันนี้ไม่มีผลเป็น
จะเป็น dynamic อย่างหนึ่งก็ได้แหละ นี่ก็เป็น dynamic อันนี้นี่ถ้าเปิดเพลง
โอ้โห sine wave
Jingle Bell เนี่ย
อ่า
ถ้าเปิดเพลง Jingle Bell เนี่ย เอาต้นสนมาตั้งเนี่ย
ครับ
ใช่เลย
เหรอ
อันเนี้ย อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
เป็นไฟเป็นไฟประดับต้นคริสต์มาส
<laughs>
อ่ะ
เนี่ย ใช่เลยอย่างเงี้ย
ใช่เลยใช่ไหม
ใช่เลยเนี่ย
อันนี้คือ dynamic
ยังหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้คือก็เป็น dynamic อย่างคือกดไม่มีอะไรแล้วมันแต่อันนี้มันจะค่อนข้างแบบเป็น
อืม
gradient อะ glow นิดนึงอะไรเงี้ย
เออ ก็แล้วแต่ชอบอ่ะ อันนี้คือ static
อันนี้คือ static
อ่า
static ก็คือเวลากดก็ไม่มีผลอะไรเหมือนกันนะ
<coughs> ใช่ แต่ทีนี้ในการที่ว่า
อ่ะ
static หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือกระทั่ง dynamic เมื่อกี้นะ
ครับ
เราสามารถเปลี่ยนสีไฟได้อีก
ครับ
คือกดฟังก์ชันแล้วก็ลูกศร เนี่ยเห็นไหม
อ่าซ้ายขวา
นี่คือ static นะ นี่ก็คือมันเล่นสีเป็นสีรุ้งไง เนี่ย มีสีแดงสีอะไรเงี้ย
อ่า สีแดง
เนี่ย
เหลือง สีเขียว
อะไรอย่างเงี้ย หรือต่อให้คุณเป็น
อ่า
dynamic เหมือนเมื่อกี้ก็แล้วแต่เนี่ย
เออ
มันก็ยังเปลี่ยนสีได้นะ เนี่ย สมมติอย่างเงี้ย
เออ
ผมกดอย่างงี้ มันก็เปลี่ยนสีได้นะ
เปลี่ยน pattern ออกมาไป
อืม
ครับ แต่ดูไม่เห็นชัดเท่ากับ
ไม่เห็นชัดเท่าเท่า
ตัว
เท่า static ใช่ไหม
เออ
เนี่ย อย่างเงี้ย มันเปลี่ยนได้นะ เนี่ยจะเป็นแดงอย่างเดียวก็ได้
เออ นี่เท่เนาะ
อย่างนี้ก็แล้วแต่เรา ก็คือมัน mix and match ได้อีกเข้าไปอีกไง
ครับผม อืม
ก็จะมีเยอะมากเลย ถ้าคูณเข้าไปเนี่ย เป็นร้อยได้มั้งเนี่ย ถ้าคูณเลขเข้าไปเนี่ย
ครับ
ความน่าจะเป็นอ่ะ
ผมใช้แค่สีขาว อ่ะ
ความสว่างไฟเปลี่ยนได้อยู่สี่ สี่ step เท่านั้นนี่ผมกดปิด
ครับ
มันปุ่ม เอฟ ห้า แหละ แต่ว่ามันเป็นรูปไฟด้วยนะ
อืม
หนึ่ง step สอง step สาม step สี่ step
หมดละ
แค่นั้น แค่สี่ step
ครับผม อืม
ถือว่าน้อยเหมือนกันนะ
ใช่ น้อยกว่า
แอนโปรผมได้ตั้ง
เยอะ
เจ็ดแปด step เนี่ย
ใช่ใช่
อืม
อ่ะ มี Sleep Mode ด้วยตัวนี้
Sleep Mode ตัวนี้มันเปิดปิด Sleep Mode ได้ Sleep Mode คือประมาณว่าถ้าเราเปิดแบบเปิดบลูทูธอยู่ แล้วเราไม่ได้พิมพ์อะไร
อืม
ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที
อืม
มันก็จะ sleep
อืม
แต่ถ้าเราไม่อยากให้มัน sleep เราก็สามารถปิดเปิดมันได้ โดยกดฟังก์ชัน แล้วก็ปุ่ม O แล้วก็ปุ่ม S พร้อมกัน สาม ปุ่ม
ครับ
ค้างไว้ สาม วิ
อืม
มันจะ มันจะเป็นสีแดงว่า แต่เนี้ยผมไม่รู้ไงว่าเปิดหรือปิดอยู่
อ่าเหรอ
เพราะทำอีกทีมันก็ยังเหมือนเดิม เนี่ย ผมก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนเปิดอันไหนปิด
ก็ต้องลองดูว่ามัน sleep หรือเปล่า
ก็ต้องลองดูว่ามัน sleep หรือเปล่า เนี่ย มันก็พริบเหมือนกันเนี่ย
ครับ ก็มารีวิวแล้วกัน เราใช้แล้วเนี่ย
อืม
รู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
อะไรดีอะไรเสียเรามาบอกให้ฟังในใน
แยกเป็นข้อดีข้อเสีย
อ่ะเราแบ่งเป็นข้อดีข้อเสีย อย่างแรกข้อดีเนี่ย คือมัน Premium มาก Premium ตั้งแต่กล่องแล้ว
อ่ะ
รับมาเนี่ย ผมรับมาจากคุณวอเนี่ยโหยแบบกล่องนี่มันแบบแข็งหล่อครับมันจะมีแบบสกรีนเป็นลายนี่
อืม เออเน้นแสงดูดิ
สังเกตไหมโอ้โห โคตรเท่อะ
โคตร Premium อะกล่องดำ
ใช่
ขรึมมาก
อ่ะพอละกล่องแค่นี้
จบ
<laughs> ตัวมัน
นั่นแหละตัวมันเนี่ย Premium แน่นอนไม่ต้องพูดถึง
โคตร Premium ปุ่มนี้แบบ คือวัสดุรู้ได้เลยว่าพลาสติกแบบ
สัมผัสสัมผัส
Premium
สัมผัสดี
ตัวฐานเป็นอะไรนะ
อลูมิเนียมอลลอย
ก็ Premium
น้ำหนักก็ Premium
น้ำหนักหนักดูความปึกอ่ะ
อืม
เออ
โมโหใครก็ฟาดหน้ามันไป
แต่คือ
แตกแน่นอน
อันนี้เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะ คือความปึกของมันก็คือมันปึกมาก
ครับผม stable มาก
stable มากไม่ครับ
อืม
จับแล้วไม่ขยับอ่ะ
อืม
แต่มันหนัก หนัก
ก็เหมาะเหมาะสำหรับวางอยู่กับที่แหละ
หนักเลยอ่ะ คือมันไม่เหมาะที่จะพกพาเป็นคีย์บอร์ดแบบไปไหนก็ได้
อืม
มันเป็นเบาะ เหมาะที่วางบนโต๊ะแล้วอยู่ตรงนั้นไปเลย
ครับผม ครับ เดี๋ยวนะพูดพูดแล้วพูดข้อดีก่อนอย่าลืม
ครับผม ข้อดีไง อ่ะ
อ่ะ การเชื่อมต่อบลูทูธเป็นไงคุณเอก
ไว
ไวและแม่งเสถียรมาก
ไวมากชอบมาก ผมให้ข้อมูลเพิ่มนิดนึงไอ้ตัวตัวแอนโปเนี่ยคือตอนตอนแรกเรารีวิวไปอ่ะ
อืม อืมแอนโป อืม
เราก็ใช้ผมว่าก็ใช้มาระดับหนึ่งแล้วนะ แต่พอยิ่งใช้ใช้ไปเนี่ย
อืม
ปัญหาที่เจอคือบลูทูธ เวลาเราสวิตช์
เออ เปลี่ยนอุปกรณ์
device อ่ะเออ
บางทีแม่งไม่จับ ไม่จับสัญญาณเลย
ไม่จับสัญญาณ จับสัญญาณช้าสุดท้ายก็ต้องไปใช้สายอะไรเงี้ย
เออ
มาใช้
สุดท้ายต้องไป reset อ่ะ
ใช่
เออ
มาใช้ตัวนี้นะ
ไม่เคยเจอปัญหาเหล่านั้นเลย
เปลี่ยน device ไปไวมาก
อืม
คือสลับ device เนี่ยประมาณไม่ถึง สามถึงห้าวิอ่ะ
ไม่ถึง ผมว่าไม่ถึงสองวิด้วยซ้ำ มันเร็วมากจริงๆ
ใช่เปลี่ยน
มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพิมพ์ต่อได้เลยแล้วมัน
ก็คือฟังก์ชันแล้วก็หนึ่งหรือสองหรือสามใช่ไหมพอปุ๊บนี่แบบ
เออ แป๊บเดียวอ่ะ มันก็เปลี่ยนให้แล้ว
สุดยอด
เออ สุดยอดมากอันเนี้ย
นอกจากการเปลี่ยน device ไวแล้วการเปลี่ยนเครื่องไวแล้ว
อืม อืม
เวลาพิมพ์อ่ะ ผมรู้สึกว่า
อืม
latency มันต่ำอ่ะ
อืม
latency ต่ำคือคือผมไม่รู้สึกอะไรหรอก แต่ผมรู้สึกว่าเวลาผมพิมพ์อ่ะ
อืม
ผมไวขึ้นอ่ะ
อืมพิมพ์แล้วก็ตัวอักษรเข้าไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่อะไรเงี้ย
เออเนี่ยเมื่อกี้ลองเปลี่ยนอุปกรณ์ดูดิ
โคตรไวอ่ะ
แบบเขาเรียกนะไหลลื่นอะไหลรอยต่ออะไรเงี้ยเออ
ใช่ คือ Bluetooth latency ดีมากการสลับ
ดีมาก
device ดีมากๆ
อืม
ขอชม
อีกจุดหนึ่งที่ชอบคือไอ้ปุ่ม physical ที่ปรับเอฟเฟกต์ไฟเนี่ยง่ายดี
ครับ
ไม่เห็นจะต้องไปนั่งต่ออะไรเข้าโปรกงโปรแกรมไปเซตแต่คือแต่ข้อเสียคือมันเซตอะไรเพิ่ม
ไม่ได้
กว่านี้ไม่ได้แต่แค่นี้กูก็พอแล้วอะ
ใช่ อ่า
มันคือแนวผู้ใหญ่อย่างที่บอกอะ
ตอนนี้ตัวตัว Keychron ตัวเนี้ยเขายังไม่ได้มีซอฟต์แวร์ที่จะมาเซต
อืม อืมอืมเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เอ่อ ไฟ หรือว่า mapping key ก็ไม่มีของเขาเองนะ
อืม
แต่เขาบอกเขากำลังทำอยู่
อืม
เขามีการแนะนำซอฟต์แวร์บางตัว
อืม อืม
อ่า ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่งครับ
ครับ
อ่ะ
พอพูดถึงข้อเสียบ้าง
โอ้โห
พูดมีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสีย
ยาวละ ครับผม
ข้อเสียคือ
ก็ก็คือตรงกันข้ามกับเมื่อกี้ก็คือใหญ่และหนัก
เออ
คือแต่คือตัวเนี้ยก็คือเข้าใจนะว่าเขาไม่ได้ดีไซน์ที่เอาไปพกพา
อืม ครับตอนผมพกไปที่ทำงานรู้ว่าทำไงตอนแรกผมเอาใส่กระเป๋าเป้ไป
เออทำไง ครับ
ไม่ได้ว่ะ
ยัดไม่ลง
มันเออมันมันเออมันยาวอ่ะผมก็เลยต้องไปใส่ถุงผ้าหิ้วถุงผ้ายังเลยถุงผ้า
ใหญ่ยาว เลยถุงผ้าใช่ไหม
คิดดูแล้วกัน
ตอนนี้คือเขาดีไซน์มา วางบนโต๊ะ
stable อ่ะเออ
ตรงนั้นแหละไม่ต้องเอาไปไหนแล้ว
เออ
จบ
อยู่เป็นรูเป็นหลักเป็นแหล่ง
มันก็จะกลายเป็นข้อดีครับ
ใช่
อ่ะ แล้วก็ผมไม่ชอบการดีไซน์
สวิตช์ใช่ไหม
สองปุ่มนี้มากเลย
เออไอปุ่มที่ปรับปรับโหมดกับไอปุ่มอะไรเนี่ยเปลี่ยนบลูทูธเป็นไม่บลูทูธเนี่ย
ใช่
ปุ่มมันเล็ก
อืม
แล้วมันก็แข็ง
อืม
คือสวิตช์มันก็ตื้น
อืม
คือเวลาเราจะหมุนเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยก็ต้องเอาเล็บจิก
ครับ
พอจิกทีบางทีไอ้ปุ่มเปลี่ยนจากจาก Windows ไป Mac เนี่ยไม่ยากไม่ยากหรอก
อืม
เพราะมีแค่สองตำแหน่ง
ครับ
แต่ไอ้ปุ่มเนี้ยไอ้ปุ่มที่มีบลูทูธด้วยแล้วมี off
เคเบิลด้วย
แล้วมีเคเบิลเนี่ยบางทีผมต้องการจะแค่ปิดอย่างเงี้ย
ใช้บ่อย อืม
พอผมจะเลือกแค่ปิดปิดอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ครับ
พอเลือกปุ๊บ
ก็เลยเลื่อน
ปุ๊บอ่ะ
เลยไปใช่ไหม
ไปเคเบิลเลยแล้วผมก็งงแล้วมึงจะทำปิดกับเคเบิลทำไม
ใช่ อืม
ถ้าผมกดปุ่มเคเบิลแล้วผมไม่เสียบสายเคเบิลแหมแบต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 มันจะลดลงด้วยหรือเปล่าหรือไม่ลดหรือไง
อาจจะอาจจะเป็นไปได้ อาจจะแบตจะลดลง
ผมก็ไม่เข้าใจอ่ะทำไม
แต่ว่าที่ที่เราแบบนี้คือตัว And Pro เนี่ยจะมีแค่ on
อื ม อืม กับ off
กับ off on คือ on Bluetooth off คือ
จบ คือ off บลูทูธไง
ก็ off Bluetooth
แล้วก็เสียบสายไง
แล้วเสียบสายได้ใช้ได้ไง
ก็ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นป่ะ
มันจะได้ง่ายๆ
ใช่
แล้วก็ปุ่ม อ่ะ ต่อไปก็คือตัวปุ่ม Mac กับ Windows
อืมอืม
เกลียดมาก
ยังไงฮะ
โคตรเกลียดเลย
เกลียดเพราะว่าอะไรครับ
คือมันทำไมมันต้องให้เลือก คือข้อหนึ่งทำไมมันต้องให้เลือก
เออ เออ
คือถ้าเป็นคีย์บอร์ดอื่นเอาง่ายๆ
อืม
ตัวอ่ะ
เอา Logitech เนี่ย
Logitech ตัวเนี้ย
นี่ถูกกว่านั้นอีกนะนี่ถูกสุดในนี้อ่ะผมไม่นับว่ามันอาจจะถูกเพราะมันไม่ใช่
คือที่ ใช่
Mechanical นะ
อืม
แต่พูดถึงฟังก์ชันการใช้งานนะ
คือปุ่มพวกเนี้ยมันจะเป็นปุ่มมัลติมีเดีย
เออ
ปุ่มพวกเนี้ยก็คือเป็นปุ่มมัลติมีเดีย ก็คือการที่เขาให้เราสลับเนี่ยว่าจะเป็น
ใช่
Mac หรือว่าเอ่อ
อืม
Mac iOS
อืม
ปุ่มหนึ่งกับ Windows กับ
อืม
Android ปุ่มหนึ่ง
อืมมัลติมีเดียคืออะไรคือสมมติเราเปิดคอมอยู่แล้วจะแบบฟังเพลงกดกดกดปุ่มนี้ play pause
อ่า
กดปุ่มนี้ข้ามเพลงไปข้างหน้ากดปุ่มนี้เพิ่มเสียงลดเสียง
อืม
อ่าอธิบายอ่ะ
เพิ่มแสงลดแสง
อ่า
มีการเอ่อ
แล้วไงต่อ
Windows หรืออะไรเงี้ย
อ่ะ
คือถ้าเราถ้าเราเลือกปุ่มตัวเนี้ย
ผิด
ผิด
ใช้ไม่ได้เลย
มันพวกมัลติมีเดียจะใช้ไม่ได้จะใช้จะใช้ผิด
เออ สมมติว่าใช้ Windows อยู่ แต่ดันไปเลื่อนเป็นตำแหน่ง iOS
Mac อ่าเป็นเรื่อง Mac iOS
คือก่อนหน้านั้นจับคู่กับ iPad ไง
ครับ
แล้วพอมากลับมาใช้กับโน้ตบุ๊กเป็น Windows อย่างเงี้ย แล้วลืมลืมเปลี่ยน
อืม ครับ
มันก็จะใช้ปุ่มมัลติมีเดียไม่ได้เลย
ใช่ นอกจากมัลติมีเดียแล้วก็คือพวก shortcut Control C Control V Control A ใช้ไม่ได้เหมือนกัน
อืม รอ
ใช่ กดแล้วก็ผิด
แต่ครับ Logitech เนี่ย
แต่คือ
ถูกๆเนี่ยพันกว่าบาท
ใช่
ผมสลับอุปกรณ์ผมไม่เคยต้องไปสนใจอะไรเลย
ใช่
ก็ก็ก็ยังใช้มัลติมีเดียได้ทั้งสองระบบ
คือจริงๆ มันมีวิธีทำนั่นแหละ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงหรอกนะ
อืม
แต่ว่าคือในโลกนี้มันมีแล้ว คือส่วนใหญ่เขาไม่ได้ทำอย่างนี้
อืม มีมานานแล้ว
คือไม่ต้องสลับ
เออ ไม่ต้องมานั่งเลือก
เออ
มันควรจะเลือกให้เลยราคาเนี้ย
แล้ว
ราคาเนี้ยนะ
คุณดีไซน์คีย์บอร์ดมาให้ใช้สำหรับหลาย ๆ เครื่อง
เออสามอุปกรณ์
มันมีโอกาสมันมีโอกาสมากที่มันจะมีการผสมระหว่าง Windows กับกับ iPad ก็ได้
เออ
หรือว่า Windows กับ Mac หรืออะไรเงี้ย
เออ
คือยังไงอ่ะมันต้องสลับอยู่แล้ว คุณจะคุณแค่แค่กดปุ่มเนี้ยหนึ่งสองสามแล้วคุณก็ต้องไปไปเขี่ยตรงนี้อีก
อืม
ไม่ make sense
ไม่ make sense
อืมไม่
แล้วหนักด้วย
ไม่ practical
ต้องมานั่งกระดกขึ้นมาแล้วดูอีกอะไรเงี้ย
คือมันควรจะ auto ไปเลย
ใช่เนี่ยพันกว่าบาท
เหมือนอย่างเหมือนอย่าง
ก็ทำได้แล้วเนี่ย
Logitech ครับผม
ใช่ครับบ่นบ่นบ่น
คือไม่สะดวก
เออ แบบ
มันทำให้ความ Premium หายไป
เสียดายมาก
คือความ Premium ของฮาร์ดแวร์อยู่อยู่มีอยู่แล้วชอบอยู่แล้วดีอยู่แล้วความ
อืม
Premium ของ
ซอฟต์แวร์ใช่ไหม
ซอฟต์แวร์หรือหลักการคิด
อืม
ในการทำงานนิดนึงมันมันควรจะ
อืม อีกนิดเดียวอ่ะ
simplify แล้วคุณเนี่ยจะเป็น Apple
หล่อมากเลยอะ
คุณจะเป็น Apple ในวงการคีย์บอร์ดไปเลย
Apple แห่งวงการคีย์บอร์ด คุณจะหล่อไปเลย Keychron จะแบบ
จริงๆจริง
อีกนิดเดียวจริงๆ
ๆ ครับผม
อ่ะ
อ่าก็คือข้อเสีย
อืม
อ่าพูดถึงซอฟต์แวร์ customization มั่ง
ครับ
ก็คือตัวเนี้ยตัว Keychron เนี่ยเขาบอกชัดเจนในคู่มือเขาบอกว่าเขายังไม่มีซอฟต์แวร์
อืม อืม
กำลังทำอยู่นะ อะไรเงี้ย
ซื้อกันเยอะๆ เขาจะได้มีงบไปทำ
<laughs> ช่วงเนี้ย
เออ
ก็ใช้ซอฟต์แวร์แนะนำไปก่อน ก็คือถ้าในตัว Mac เนี่ยเขาเขาจะใช้ซอฟต์แวร์แนะนำคือ
อืม
Karabiner Karabiner
อ่านว่าอะไรมาเนี่ยเออ
Karabiner
อืม
ครับก็
ครับ
ก็เป็นซอฟต์แวร์ในการ mapping ตัวคีย์อ่ะ
คีย์บอร์ด อืม
ก็อยากให้คีย์นี้จาก A เป็นอย่างอื่นหรืออะไรเงี้ยก็ไปใช้ซอฟต์แวร์อย่างนี้ได้
อืม ใครชอบโมชอบอะไรเยอะๆก็จัดไป
ครับสำหรับ Windows ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ชื่อว่า Sharp
Sharp Key
Keys ก็
ปุ่มแหลม
ทำลักษณะเดียวกันแต่มันไม่สามารถที่จะเอาไป
อืม
modify ตัวสี แอล อี ดี หรือว่า
เออเออ
ตัว combination ได้ คืออย่าง Anne Pro เนี่ยที่เรารีวิวไปนะ
อืม มันจะมีซอฟต์แวร์ของมันเอง
มันจะมีซอฟต์แวร์ของมันเอง สามารถที่จะโหลด แอล อี ดี แบบ pattern ของมันแบบใหม่ๆได้เลยหรือ
อืม อืม ลูกเล่นจะเยอะกว่า ลูกเล่นจะเยอะกว่านี้
ใช่ ลูกเล่นเยอะกว่านี้มาก
อืม
แต่ก็
มี macro
ใช่
คือกดปุ่มนี้ปุ๊บมันพิมพ์อย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
Keychron กำลังทำอยู่ครับก็บอกไปก่อน
ครับ อดใจรอหน่อย
สุดท้ายเรื่องแบตเตอรี่
ครับ
ตัวนี้จริงๆ แบตเตอรี่นี่คือค่อนข้าง excellent เลยนะ ตามสเปคเนี่ย
ตอนสเปคบอกสามสิบห้าชั่วโมง
สามสิบห้าชั่วโมง
แต่ผมไป test เนี่ยเออบลูทูธผมไป
บลูทูธนะบลูทูธบลูทูธอ่า
test เนี่ย ตอนแรกที่ผมเข้าใจนะความเข้าใจผมอะ
ครับ อืม
อุ้ยสามสิบห้าชั่วโมงกู test ไม่ไหวยาวไป
อืม
กะสักประมาณสักแปดชั่วโมงหรือสิบชั่วโมง
อืม
แล้วมาดูว่าแบตจากร้อยเนี่ยเหลือเท่าไหร่
แล้วเทียบปัญญาตยาง
แล้วค่อยเทียบกับตายาง
อืม
พอผม test ไปถึงประมาณแปดชั่วโมงเนี่ย ผมก็มาดู มาดูปกติเวลาเราจับคู่อุปกรณ์บลูทูธใน Windows ก็แล้วแต่เนี่ย
มันจะบอกแบตใช่ไหม
มันจะมีสถานะว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
อันนี้มันไม่มีเว้ย
เออเอาละ
มันมีบอกแต่ว่า connect อยู่นะแต่ช่องที่เป็นรูปแบตไม่มี
ครับผม เออ
ผมอะอะไร ผมก็เลยลองไปจับคู่กับ iPad
ครับผม
เพื่อที่จะเช็ค
อืม
ไม่มีเหมือนกัน ไม่มีขึ้นมาเลยอะ
สรุปไม่รู้
สรุปคือผมไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ฝรั่งฝรั่งเขาก็เม้นต์กัน
ยังไม่มี
ว่ามันเช็คไม่ได้
อืม
มันเช็คตรงๆอะไม่ได้
แต่คุณลองใช้สุดสุดท้ายแล้วคุณลองใช้ไปจริงๆกี่โมงแล้วมันโอเค
ผม test ไปทั้งหมดสิบแปด ชั่วโมงครึ่ง ก็ยังใช้ได้เนี่ย
ก็ยังไม่หมด
เนี่ยก็ยังอยู่เนี่ย นี่คือผ่าน สิบแปด ชั่วโมงครึ่งมาแล้วเนี่ย
ครับ
โคตรอึดอะครับ
คือผมว่าแค่นี้ก็เหลือจะเฟือแล้วอย่างหนึ่งที่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องนานขนาดนั้น
อืม ตอนผม test นี่ตอนผม test นี่คือใช้อะไรทับปุ่มให้ปุ่มมันกดแช่ แล้วก็พิมพ์ค้างอะนะ
อ่า ครับ
แล้วเปิด อาร์ จี บี สว่างๆสุดอะ
อ่าโอเค
สว่างสุดตลอดเวลาเปิดไว้เลย
คืออย่างหนึ่งที่เรากลัวคือว่าคือถ้าเราวางเขาแพรไว้เฉยๆอ่ะ
ครับ อืม
มันอาจจะไม่ได้ใช้แบตเต็มที่จริงๆเพราะว่าคือมันเหมือน
อืม
standby มันรู้ว่าเราไม่ได้พิมพ์
ครับ
เราก็เลยพยายามที่จะ
test มัน
กด
กดมัน
ทุกเวลาที่ที่เรา test เนี่ยคือคุณพัดหาอะไรทับไว้แล้วก็กดมันตลอดเวลาประมาณนั้นก็วันนี้
อืม อืม ประมาณนี้
ตามนี้ไปก่อน
ลากันไปก่อนกับรายการคู่หูคู่กิ๊กครับชอบกดไลค์
คลิกครับ ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe ครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ